สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอัปเดตข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก่อนอื่นครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเช่นเดิมครับเราจะมาทำการอัปเดตความเคลื่อนไหวตลาดการซื้อขายนักเตะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรวมถึงข่าวภายในสโมสรเช่นเดิม ซึ่งมีไฮไลท์ข่าวของคลิปนี้นะครับก็จะมีข่าวเอดิสันคาวานี่ดิวล่มกับเบนฟิก้าแล้ว ข่าวที่2ครับการเสริมแข้งเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับควรเสริมแข้งไหนดีก็มีการวิเคราะห์ข้อดีและข้อเสียด้วยนะครับข่าวที่3ครับเป็นเรื่องของคริส สมอลลิงนะครับที่ตอนนี้โดนจีบจาก4สโมสร และข่าวสุดท้ายครับแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นจ่ายเงินเท่าไหร่นะฮะกับการไม่ต้องนอนคุกนี่คือข่าวทั้งหมดนะครับที่ทุกท่านจะได้ฟังในคลิปนี้ครับเริ่มต้นกันที่ข่าวที่1 อีดิสันคาวานี่ดาวยิงวัย33ปีที่รับค่าเหนื่อยมากกว่า 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ8ล้านบาทไทยตลอดอาชีพการค้าแข่งกับเปแอสเชนั้นเขายิงไปถึง200ประตูจากการลงเล่นรวม301นัดใน7ฤดูกาลที่ผ่านมา และท้ายสุดนะครับคาวานี่เองก็ต้องแยกทางจากสโมสรเพราะสัญญานั้นได้หมดลงไปแล้วทำให้สามารถย้ายออกจากสโมสรได้อย่างอิสระและก็มีการตกเป็นข่าวกับหลายๆสโมสรทั่วยุโรปรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยในเวลาต่อมาครับมีข่าวออกมาว่าคาวานี่เองเนี่ยมีการเจรจากับเบนฟิก้าและก็อีกหลายๆทีมเพื่อหาต้นสังกัดใหม่สำหรับฤดูกาลหน้าแล้วก็มีการยืนยันจากนักข่าวคนดังนะครับที่มีความน่าเชื่อถือในระดับ tier หนึ่งได้มีการออกรายงานข่าวว่าเบนฟิก้านั้นซึ่งเป็นยอดสโมสรของโปรตุเกสใกล้ที่จะคว้าคาวานี่ไปร่วมสโมสร โดยตอนนี้เหลือเพียงรายละเอียดขั้นสุดท้ายคาดว่าทุกอย่างน่าจะเสร็จเรียบร้อยภายในสัปดาห์หน้านี้พร้อมทั้งรายละเอียดสัญญานะครับว่าคาวานี่นั้นมีการเซ็นสัญญาที่ระยะเวลา3ปีพร้อมรับค่าตัว10ล้านยูโรต่อฤดูกาลแต่ทว่ารายงานล่าสุดนะครับเหมือนการเจรจาจะไม่ราบรื่นเสียแล้วหลังจากที่สโมสรโปรตุเกสอย่างเบนฟิก้าตัดสินใจล่มดีลนี้เรียบร้อยแล้วเนื่องจากไม่สามารถตอบสนองค่าเหนื่อย10ล้านยูโรหรือประมาณ371ล้านบาทไทยตามที่อดีตดาวยิงนาโปลีเรียกร้องมาเพราะเบนฟิก้าเองนะครับก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 เหมือนกันสื่อในอิตาลียังเสริมว่าแม้จะรับความสนใจจากทั้งโรม่า ลาซิโอ และฟิออเรนติน่าก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเอาคาวานี่นั้นมาใช้หนึ่งฤดูกาลเพราะว่าคาวานี่นั้นที่ผมได้รายงานไปนะครับว่าเขาสามารถทำหน้าที่กองหน้าตัวเป้าได้อย่างสมบูรณ์ หรือถ้าว่าคาวานี่อาจจะไม่ใช่คำตอบของแฟนบอลนะครับ แอดมินวันนี้ขอเสนอเกี่ยวกับเป้าหมายหลักที่มีข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเช่นมูซาเดเมเล่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นของแมนเชสเตอร์ตีว่ามูซาเดเมเล่กองหน้าชาวฝรั่งเศสของโอลิมปิกลียง ไม่ได้ปิดโอกาสนักเตะที่จะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้เดมเบเล่วัย 24 ปีตกเป็นข่าวการเชื่อมโยงกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่เริ่มฤดูกาล 2019 ถึง 2020 แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ยังอยู่กับลียง และก็มีการโชว์ฟอร์มที่ร้อนแรงสุดๆซัดไปถึง 24 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 46 นัด และล่าสุดนะครับโอเลกนาโซชานั้นกำลังมองหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่ในการเสริมทัพตามรายงานระบุว่าเดมเบเล่ไม่ได้มีการตัดรอนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการเข้าสู่โรงละครแห่งความฝัน เพราะงั้นเรามาวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของมูซาเดมเบเล่กันนะครับข้อดีเดมเบเล่มีความว่องไวแข็งแกร่งและมีความกระหายในการทำประตูเขาคือดาวรุ่งที่กำลังรอการพิสูจน์ตัวเองว่าจะสามารถทำอะไรได้มากมายด้วยพละกำลังที่ล้นเหลือ เคยทำประตูสูงสุดถึง 51 ประตูจากการลงเล่น 94 นัดกับเซลติกและในตอนนี้เขาคงรักษาค่าเฉลี่ยในการทำประตูอยู่ที่ 1 ประตูในทุกๆ 2 เกมและในลียงในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขากำลังพัฒนาฝีเท้าไปอีกขั้นและนี่คือข้อเสียนะครับหากแมนยูเลือกแข้งรายนี้จริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะต้องใช้เงินถึง 40 ล้านปอนด์เพียงเพื่อเพิ่มตัวเลือกในตำแหน่งกองหน้าอาจจะทำให้ทีมดีขึ้นแต่นักเตะทุกคนฟอร์มดีโซชาอาจจะต้องปวดหัวกับการจัดตำแหน่งแผงหน้าที่มีอยู่ 3 คนอยู่แล้วเพราะแต่ละคนมีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกันมาก ไม่ว่าจะเป็นมาคัส แรดฟอร์ด อองโตนี่ มาร์ชิยานหรือเมสัน กรีนวูด เป้าหมายอันดับที่ 2 คานวิน ฟิลิปจากลีดยูไนเต็ดฟิลิปเคยเป็นกองกลางประเภท box to box แต่เมเซโล บิเอลซาเลือกใช้งานให้เขาเป็นตัว holding มากกว่าก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมจนมีส่วนทำให้ลีดยูไนเต็ดกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกในรอบ 16 ปีเขามีสถิติในการเข้าแท็กเกิลและสกัดบอลสำเร็จต่อเกมสูงมากเลยทีเดียวแถมยังจ่ายบอลได้ดีด้วยด้วยผลงานอันโดดเด่นนะครับมันก็ไม่น่าแปลกใจที่จะมีเสียงเรียกร้องให้ฟิลิปเองติดทีมชาติอังกฤษแม้จะเล่นอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพก็ตามและมีข่าวว่าแมนยูนั้นนะครับมีการเฝ้าติดตามดูฝีไม้ลายมือของนักเตะรายนี้มาสักพักใหญ่แล้วงั้นเรามาดูข้อดีข้อเสียของนักเตะรายนี้กันบ้างนะครับถ้าหากว่าเขาย้ายมาที่แมนยูสำหรับข้อดี ฟิลิปคือผู้เล่นดาวรุ่งและเป็นอัจฉริยะเขาได้รับการฝึกฝนมาอย่างเข้มข้นจากปรมาจารย์อย่างมาเซโล บิเอลซาที่ลีดและจากการ coaching อย่างหนักของบิเอลซานั้นทำให้เขาพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดฟิลิปเป็นนักเตะที่แย่งบอลได้ดีมากๆสามารถซ้อนเพื่อนคนอื่นๆได้อย่างยอดเยี่ยมและการครองบอลเพื่อสร้างจังหวะเกมที่น่าประทับใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการจ่ายบอลระยะไกลนั้น เขาทำได้ดีมากๆ เขาทำฟาวล์น้อยมาก ถ้าเปรียบเทียบกับการปะทะของเขาในเกม เรียกได้ว่าเขาคือกองกลางเลือดนักสู้ของจริงในตอนนี้ ส่วนไมค์ฟีแลนเองซึ่งเป็นมือขวาของโซชา ซึ่งรื้อฟื้นนำปรัชญาของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานกุนซือชาวสกอตกลับมาใช้อีกครั้ง ได้รับความสนใจในตัวของเขาอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเป็นที่แน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็สนใจตัวของเขาด้วย ข้อเสีย ฟิลิปคงไม่ใช่นักเตะที่มีค่าตัวถูกๆ เพราะลีดเคยปฏิเสธผู้ที่เคยเสนอค่าตัวให้เป็นจำนวน 27 ล้านปอนด์มาแล้ว และอีกส่วนหนึ่งก็คือ ข้อกังขาอย่างเห็นได้ชัด เขาจะสามารถเล่นได้ดีเพียงใดในเวทีพรีเมียร์ลีก การคาดการณ์ไม่ใช่ข้อพิสูจน์ เช่นเดียวกับชอนลองสตาฟนี่ก็คืออีกเคสที่มีความเสี่ยงสูง หากจะต้องเสียเงินสูงถึง 50 ล้านปอนด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็แข้งสุดท้ายนะครับ ซึ่งแข้งนี้แอดมินโคตรชอบเลยนะครับ ถ้าให้เลือกระหว่างแข้งนี้กับเจดอนซานโชแอดมินขอเลือกแข้งนี้นะครับ นั่นก็คือเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ ซึ่งเป็นกองหน้าตัวเป้าของดอร์ทมุนด์สำหรับแข้งวัย 20 ปีรายนี้นะครับ ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าให้กับดอร์ทมุนด์และก็ทีมชาตินอร์เวย์ซึ่งเป็นเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์สูงมากๆ เขาสามารถยิงประตูเป็นว่าเล่นนะครับในช่วงซีซั่นที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นศึกของบุนเดสลีกานะครับในปี 2019-2020 ที่ผ่านมา เขายิงไปถึง 13 ประตูกับ 2 แอสซิสต์แล้วก็รวมไปถึงถ้วยใหญ่ๆอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในปี 2019 ถึง 2020 เขาซัดไปถึง 2 ประตูด้วยกัน นี่ก็คือปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการดาวรุ่งช่วงนี้เลยก็ว่าได้ จนมีคำพูดติดตลกว่าฮาแลนด์เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ถูกเสมือนดัดแปลงพันธุกรรมจากห้องแลบเพื่อกลายเป็นนักเตะที่ perfect ที่สุด และก่อนหน้านี้เขายังเคยเป็นลูกทีมของโซชา ตอนสมัยอยู่โมมาด้วยแล้ว และสโมสรแห่งนั้นที่ที่สร้างเขากลายเป็นนักเตะระเบิดฟอร์มขั้นเทพ ซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดหายไปเช่นกัน นี่ก็คือข้อดีของฮาแลนด์นะครับทั้งหมดที่มีนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรสอยมา ฟังข้อดีมาฟังข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับพ่อของฮาแลนด์นั้นเป็นตำนานของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งทั้งสองทีมเป็นคู่อริของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งพวกคุณอาจจะเดาว่าอนาคตของเด็กคนนี้จะไปในทิศทางไหน หากเขาโยกมาฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในขณะเดียวกันนั้น ตอนนี้เขาโด่งดังมากในระดับยุโรป จากการโชว์ฟอร์มสุดฮอตในแชมเปี้ยนลีกและนั่นทำให้ทีมใหญ่ในยุโรปรอที่จะปิดดีลเช่นเดียวกัน ซึ่งอาจจะทำให้ฮาแลนด์นั้นอาจจะไม่สนใจทีมที่ได้แค่ไปเล่นยูโรปาลีกยิ่งไปกว่านั้น การที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแต่เด็กๆ อยู่เต็มมือในตอนนี้ โดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้า หากคิดตามตรรกะ พวกเขาคงต้องการหานักเตะที่มีประสบการณ์มาเข้าทีมมากกว่า เพื่อที่จะเป็นผู้นำของกลุ่มเด็กๆเหล่านั้น เลือกทีมไหนดีคริส สมอลลิงคริส สมอลลิงแนวรับวัย 30 ปี ปราการหลังของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งหมดสัญญากับโรม่าและนั่นทำให้เขากลับสู่ชายคาโรงละครแห่งความฝัน ตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจาก4สโมสรร่วมลีก และหวังดึงตัวยกระดับความแข็งแกร่งในแผงเกมรับ แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ซึ่งแข้งรายนี้ไม่เหมาะกับแนวทางการทำทีมของโซชา ผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์ที่เน้นการขึ้นเกมจากแดนหลัง ซึ่งเป็นสิ่งที่หาไม่ได้จากอดีตแข้งเจ้าสัวน้อยจากฟูลแลมสี่ทีมดังกล่าวประกอบไปด้วยนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เอเวอร์ตัน เวสต์แฮมยูไนเต็ด รวมไปถึงฟูลแลมอดีตต้นสังกัดเก่าที่เพิ่งเลื่อนชั้น ขึ้นมาก็สนใจที่จะดึงตัวเขากลับไปช่วยทีมอีกครั้ง และข่าวสุดท้ายครับเดอะมิเรอร์สื่อดังของอังกฤษเผยว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะต้องจ่ายเงินถึง 90,000 ปอนด์หรือประมาณ 3,700,000 บาท เพื่อแลกกับการที่เจ้าตัวนั้นไม่ต้องติดคุกแม้ว่าล่าสุดนะครับเจ้าตัวเองจะพบกับอัยการ และปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดจากรายงานสื่อแดนผู้ดี แล้วก็เผยว่าเขานั้นอาจจะถูกตัดสินว่ามีความผิด แต่ก็สามารถหลีกเลี่ยงการติดคุกด้วยการจ่ายเงินจำนวนดังกล่าว แล้วก็เดินทางกลับอังกฤษแล้ว นี่ก็คือข่าวทั้งหมดนะครับที่แอดมินเอามาฝากสำหรับเช้านี้ แฟนบอลสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้นะครับ แอดมินชอบอ่านนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ